ลิเวอร์พูลยังคงตามติดกับสถานการณ์ของ Joao Palhinha กองกลางของฟูแล่มอยู่นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ เอาไว้ด้วยนะครับ จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารแท็กติกต่างๆ รวมไปถึงการวิเคราะห์ครารวมไปถึงการวิเคราะห์ข่าวต่างๆนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านโดยเฉพาะเลย กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ว่าระหว่าง Joao Palhinha กับอังเดรตินดาเดกองกลางบราซิลของฟลูมิเนนเซ่คุณอยากได้ใครมากกว่ากัน และตอนท้ายผมจะบอกนะครับว่าผมอยากได้ใครมากกว่านะครับ มาเข้าข่าวกันสักนิดนึงนะครับ ข่าวเขาบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงจับตายังเฝ้ามองดู Joao Palhinha กองกลางฟูแล่มนะครับเพื่อที่จะดึงเข้ามานะครับในช่วงปีใหม่นะครับช่วงตลาดหน้าหนาวจากรายงานของ Anfield Watch นั่นเองนะครับ ปาฮินญ่านั้นเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับฟูแล่มเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังจากที่เขานั้นใกล้ที่จะปิดดีลย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาในช่วงซัมเมอร์นะครับ โดยข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็พังลงในที่สุดแบบช็อกเลยนะครับในวันสุดท้ายของตลาด มีข้อมูลว่าหนึ่งในเหตุผลของสัญญาฉบับใหม่ก็คือเอ่อคำมั่นว่าจะขึ้นเงินเดือนตามที่ตกลงไว้ในข้อตกลงครับเมื่อครั้งก่อนนะครับผมก็คือถ้าถ้าเดาจากตรงนี้เนี่ยน่าจะหมายความว่า ทางด้านปาฮินญ่านั้นน่าจะได้เงินเพิ่มจากดีลนี้ด้วยนะครับการพูดคุยกับบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรมากมายในช่วงเส้นตายนะครับแล้วก็ท่านทำให้ลิเวอร์พูลนั้นติดตามสถานการณ์ของนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้อยู่นะครับ แอนฟิลด์วอชนั้นได้รับแจ้งในช่วงซัมเมอร์นะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นมีปาฮินญ่าอยู่ใน list เอาไว้เรียบร้อย ในขณะที่ ช่วงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นต้องการกลางรับ ที่เชี่ยวชาญเป็นเบอร์หกอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมองเบอร์หกอย่างแท้จริงอยู่แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปมี list ของปาฮินญ่าอยู่ อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วฟูแล่มก็ปฏิเสธนะครับที่จะขายให้กับ ทุกทีมนะครับก็คือไม่ขายเลยเนื่องจากพวกเขานั้นไม่สามารถหาตัวแทนปาฮินญ่าได้ทันเวลานะครับ แม้ว่ารองประธานของฟูแล่มจะอ้างว่าไม่มีเงื่อนไขในการปล่อยตัวในสัญญาฉบับใหม่นี้แต่ก็มีแหล่งข่าวนะครับออกมาบอกว่ามีค่าฉีกสัญญาประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ที่น่าจะรับประกันได้ว่าจะซื้อตัวปาฮินญ่าได้นะครับ ลิเวอร์พูลนั้นได้จัดสรรเงินเอาไว้เรียบร้อยหกสิบล้านปอนด์จากช่วงซัมเมอร์นี้โยกไปเพื่อที่ใช้ในเดือนมกราคม ปาฮินญ่านั้นเป็นเบอร์หกโดยธรรมชาติครับที่ลงเล่นไปแล้วสี่สิบแปดเกมให้กับฟูแล่มยิงได้ห้าประตูนับตั้งแต่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน ยี่สิบสอง แล้วก็ได้ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางครับว่าเป็นหนึ่งใน นักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ นักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้นะครับได้รับใบเหลือง สิบเจ็ด ใบแต่ไม่เคยโดนไล่ออกจากสนามแม้แต่ครั้งเดียวในช่วงที่เล่นให้กับฟูแล่มแล้วก็หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นล้มเหลวในดีลของไมเซส ไคเซโด โรมิโอ ลาเวียในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลนั้นก็ใช้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เล่นเป็นเบอร์หก เป็นกองกลางตัวรับ ประจำการไปก่อนนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่เป็นกองกลางตัวรับเป็นธรรมชาติมาแล้วอย่างวาตารุเอนโดก็ตาม แอนฟิลด์วอชนะครับยังได้รับรายงานอีกด้วยนะครับว่าผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลนั้นติดตามมาตลอดก็คืออังเดร ตรินดาเดนั้นก็ยังคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับไปมองเขาอีกครั้งในช่วงปีใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นเขาใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในรายการโคปาลิเบตาโดเรสร่วมกับฟลูมิเนนเซ่แล้วนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้ครับว่าลิเวอร์พูลจะเข้าไปแทรกระหว่างบาเยิร์นได้หรือเปล่านะครับระหว่างบาเยิร์นกับปาฮินยาไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหรือไม่หรือตกลงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเลือกได้ผมก็จะเลือกปาฮินยานี่แหละส่วนอังเดร ตรินดาเดก็พูดกันตามตรงว่ามีใจครับอยากจะย้ายมาแต่ก็อุตส่าห์พาทีมไปเล่นในรายการโคปาลิเบตาโดเรสแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ด้วยก็เลยอยากจะขออยู่ต่อก่อนเดี๋ยวไปย้ายในช่วงปีปีใหม่หวังว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะติดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ที่มามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็เลยยังวุ่นวายอยู่นะฮะมันก็เลยยังวุ่นวายอยู่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ตอนนี้ใช้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ไปก่อนนะครับก่อนที่จะมีกองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาในช่วงมกราหรือเปล่าครับผม แต่สำหรับผมแล้วถ้าเลือกได้ผมก็จะเลือกเจา ปาฮินญ่านี่แหละนะครับแล้วถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกใครก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ